สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ครับ วันนี้อยู่กับทีมงานศิลป์ประเสริฐทวีทรัพย์นะครับ กับแมสซี่เฟอร์กูสัน 4708 นะครับ 85 แรงม้าเทอร์โบชาร์จนะครับ 12 เกียร์เดินหน้า 12 เกียร์ถอยหลังนะครับ เป็นการเก็บงาน ดันแปลงนะครับ ปรับที่นาครับ 5 ไร่ ทำเป็นแปลงเดียวครับ มาพูดถึงการใช้งานจริงสำหรับ รถรุ่นนี้นะครับ แมสซี่เฟอร์กูสัน 4708 นะครับ 85 แรงม้า การใช้งานจริง สำหรับงาน ปรับที่นาดันดินหรือว่า งานไถนะครับไถบุกเบิกไถพรวนหรือยังไงครับ รุ่นนี้ เชื้อเพลิง วันหนึ่งถ้าไถ20 ไร่ เอาเกณฑ์ขั้นต่ำนะครับถ้าไถ20 ไร่ น้ำมันจะอยู่ที่ 1,000 ถึง 1,200 บาทนะครับ รุ่นนี้ สำหรับรถที่ แรงม้าสูงๆอย่างนี้นะครับ ถามว่าประหยัดไหม อยู่ในเกณฑ์ที่ประหยัดนะครับรถรุ่นนี้ครับ น่าใช้ครับน่าเล่น เพราะว่าในเกณฑ์ขั้นต่ำสำหรับเปรียบเทียบกับรถรุ่นอื่นๆนะครับ การใช้งาน แมสซี่เฟอร์กูสันตัวนี้ เรื่องความเร็วความ คล่องตัวนะครับ ต้องยกให้เขาครับ เพราะว่า เวลาเดินหน้ามันจะเป็นเกียร์ ที่12 เกียร์เดินหน้า12 เกียร์ถอยหลังคือเราใส่ เดินหน้าเกียร์4ถอยหลังก็เกียร์4เหมือนกันครับรุ่นนี้ ใช้ดีมากครับ สำหรับ ผมที่ใช้งานจริง ผมพอใจในแทรกเตอร์รุ่นนี้มากครับ การเก็บหน้างานนะครับ การเก็บงาน โครงสร้างเขาตัวใหญ่ เวลาเก็บงานอย่างนี้มันจะละเอียดมากครับ มันจะ เรื่องการทำงาน มันตามใจ มันตอบโจทย์ทุกอย่างครับ เอาง่ายๆเลยครับ ใครที่สนใจรถรุ่นนี้อยู่นะครับ หรือว่าสนใจแมสซี่เฟอร์กูสันนะครับ ติดต่อได้ที่ศูนย์บริการใกล้บ้านท่านนะครับ ตอบโจทย์ทุกอย่างครับ งานสวน งานไร่ งานนา เขาโอเคครับ ก็ทำได้ทุกอย่าง นะครับสำหรับรุ่นนี้ครับ สำหรับเรื่องอะไรนะครับ เกษตรกรทุกท่านนะครับ ไว้ใจได้ครับแมสซี่เฟอร์กูสัน อะไรครบทุกตัวครับ ไม่ต้องรอสั่งนอกครับ นี่ครับการทำงานของเขาครับ ดันดินเต็มใบครับ เต็มหน้าครับ รอบเครื่องต่ำๆครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าเกษตรกรท่านใดนะครับ สนใจ นะครับแทรกเตอร์แมสซี่เฟอร์กูสัน 4708 หรือว่าจะเป็นรุ่นอื่นๆนะครับ ติดต่อได้ที่ ตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านท่านนะครับ หรือว่าติดต่อสายตรงที่ เพจแมสซี่เฟอร์กูสันไทยแลนด์ครับ เข้าไปดูได้ครับแมสซี่เฟอร์กูสันนะครับ สำหรับคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะทำเป็น งานไถนะครับสำหรับ แมสซี่เฟอร์กูสัน 4708 คันนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ กดแชร์นะครับ กดติดตามช่องศิลป์ประเสริฐ ทวีทรัพย์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ